สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับ เฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากระเช้าสีดา เฟิร์นชนิดนี้เขาปลูกไว้ ตรงหน้าที่ทำงานของผมนะครับ ผ่านมา บางครั้งผมก็มายืน มองความสวยงามของเขานะครับ เฟิร์นกอนี้นี่เขาปลูกไว้นานแล้วนะครับเขาปลูกเป็นปีแล้ว แต่ว่าเขาเพิ่งเอา ลงมาที่ต้นไม้นะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็จะแขวนไว้ ซึ่งลักษณะที่ผมสังเกตเห็นก็จะมีใบที่ แห้งตายนะครับ แต่ก็มีใบที่ เกิดใหม่ นะครับ ลักษณะก็ คล้ายๆกระแตไต่ไม้เหมือนกันที่มีลักษณะ2อย่างนะครับเป็นใบที่ขึ้นด้านบน แล้วก็ มีใบที่ ห้อยเป็นริ้วเป็นพวงคล้ายๆกับเขากวางนะครับ ซึ่งกระแตไต่ไม้ จะไม่ห้อยแบบนี้แต่มีลักษณะของ ใบ คล้ายๆกันนะครับ ใบที่เกาะอยู่กับต้นไม้ แล้วก็ใบที่แยกออกมาต่างหาก ในเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะครับ แต่เฟิร์น กระเช้าสีดา ก็จะแยก กันชัดเจนเหมือนกัน คือ ใบใหญ่ๆจะขึ้นด้านบนนะครับ และใบที่ เป็น ริ้ว ลักษณะคล้ายๆเขากวางเนี่ยก็จะห้อยลงด้านล่างนะครับ ซึ่งมองดูแล้ว สวยงามมากทีเดียวนะครับ เพื่อนๆผมว่าในบรรดา เฟิร์นที่ผมปลูกมาทั้งหมด ผมคิดว่าเฟิร์นชนิดนี้ สวยงามที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็กำลัง ที่จะ นำไปปลูก ที่บ้านเหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ลองไปหามาปลูกดูได้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ